วันนี้เราก็มา
จากต้นน้ำเดียวกัน
เช็งเม้ง ที่วัด
แต่ออกไป
อาณานิคม
เป็นหลายนาท
ที่จังหวัดฮ่องกงี
เส้นทางไหล
ปีนี้เป็นปีที่
ห่างไกล เหลือที่
หกสิบแปด
จะมีวัน บรรจบที่ใด ดุจ ดังสายเลือดเดียว แต่ชีวิต ต่างเลี้ยวพลันไป ใต้แผ่นฟ้าแผ่นดินกว้างใหญ่ แล้วเมื่อไร จะได้พบพา คนที่มีชีวิต แต่ไม่มีสิทธิ์แห่งญาติกา เป็นแค่สายน้ำไหล ตามวาระเวลา ตามดวงชะตาที่หักเห เมื่อสายน้ำสิ้นสุด จุดนัดพบ คือห่วงทะเล แต่ใจฉันกลับยังว้าเหว รอเวลา ได้มาพบเธอ
เออไปวัด ไปวัด ที่เดือนที่แล้วไปวัด อินเดีย แจกกันแจกเม็ดกันทุกวัด ที่อินเดียวัดใหญ่ๆ ไอ้มคธมั่ง วัดพุทธพุทธ เอ่อพุทธคยาอะไรต่างๆแจก ให้เขาไว้เพาะ มันใหญ่
คนที่มีชีวิต
เพราะว่าที่อินเดียอินเดียไม่มี ไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราจะหวานลูกใหญ่
แต่ไม่มีสิทธิ์แห่งญาติกา
อินเดียลูกเล็กนิดเดียว หวาน แต่ของเขาจะจืดจืดเหมือนแตงกวา
เป็นแค่สายน้ำไหล
เอาของบ้านเราไปปลูก
ตามวาระ
ของไอ้อะไรนะ
เวลา ตามดวงชะตาที่หักเห
เพชร เพชรบุรี ตลาดตลาด
เมื่อสายนำสิ้นสุด
เผื่อแยก้ไว้ไง สามสามต้นสามต้น
คือห่วงทะเล แต่ใจฉันกลับยังว้า
ก็ ฉันเดี๋ยวฉันสลัดอย่างนี้ไหมล่ะ พวกผักก็ได้เอาผักเอาผักก็ได้พอผักช่วยเดียวอ่ะสลัดอย่างเดียวพอ พอผักสลัดผักอย่างเดียว แค่นั้นอิ่มแล้ว ลูกก็เกือบหกโล
โอ้
ต้องรดน้ำเช้าน้ำเย็น ลูกใหญ่หกกิโล ใช่ใช่ ก็คืออ่าใส่ใส่แล้วอยากสามต้นก่อน ใส่รวมกันสามต้นก่อน แล้วก็ปลูกทีเดียวแล้วก็คือค่อยมาแยกเพศทีหลัง เออคือปลูกครั้งเดียวคือ คือไม่ต้องปลูกหลายที่คือสามต้นปลูกสามต้นสามต้นหรือว่าถ้ามีน้อยก็ต้นต้นต้นก็ได้เผื่อแยกเพศมันมันจะมีสามเพศ เพศกระเทย เพศผู้เพศเมียเออไอ้ถ้าลูกยาวๆลูกยาวๆใหญ่ๆคือเพศกระเทยสมบูรณ์เพศ แต่ถ้าลูก ป้อมๆหน่อยเป็นเพศเมีย แต่ถ้ามีดอกถ้ามีดอกก็คือ ตัวผู้ แต่ถ้าอยากได้ลูกจากตัวผู้ถ้าเราปลูกน้อยก็คือเอาไม้ตอกยางแค่นั้นเอง ก็ได้ลูกแล้ว เออ ใช้เวลาเพาะเป็นเดือนแต่ถ้าใหม่ๆนะแค่สามวัน ใหม่ๆสามวันที่จะเพาะเอาไว้ก่อนไปอินเดีย พอหลังจากไปอินเดียปุ๊บมาเพาะใหม่โอ้ยเป็นเดือนกว่าจะออก แค่มะมะละกอ เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนก็ได้ผลแล้ว ก็ได้ลูกแล้ว
围绕你身旁女郎和你去看
อืม
大
มะละกอจีน จานละ
去看
จานเดียวแค่ จานเดียวคือสลัดอย่างเดียวสลัดผัก
อย่างเดียว
อย่างเดียวไม่เอาไม่เอา อ่าเอาแค่พอประมาณแค่สลัดอย่างเดียวอ่าสลัด กับข้าวไม่เอา
ไม่เขาไม่เอาข้าว
อ่ะเอาสลัดอย่างเดียวสลัดอย่างเดียว เพราะอยู่ ที่สวนก็ไม่ได้ฉันแรง วันไม่ฉันแรงฉันแค่ พวกธัญพืชอะไรต่างๆฉันฉันได้ใส่ทั้งหมดนิดตัวสองตัวก็พอแล้ว เออนั่นน่ะแค่นั้นก็พอแล้วอยู่แค่นั้นอยู่
女郎我是多么希望围绕你身旁。
วิวา
未来
นิกโร
何去看大海，去看那风浪。
ตาวาตถาคตานัง อิตาวาตาธาตุธรรมาติตตาธรรมานิยามตังสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติ อภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิตติเวเสติ ปัญญาเมติปัญญาเมติ วิวารติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิดามาโวจะภะคะวา อาตมานาเตปิกุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนเต อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนัง สลายตนะปัจจยาภัสโส ปัจจปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานัง อุปาทานะปัจจยาภัสโส
นี่ลูกคนโต
ภาวะปัจจยาชาติ
ผมเพียว
อาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ เอวเมตัสสะเทวะทัสสะทุกขคันทัสสะ สมุทัยโยโหติ อาวิชชายะทเววะอเตสวิราคานิโรธาสังขารานิโรโธ
กงเตย
สังขารานิโรธาวิญญาณนิโรโธ วิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธ นามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโธ สลายตนะนิโรธาปัสสะนิโรโธ ปัสสะนิโรธาเวทนานิโรโธ เวทนานิโรธาตัณหานิโรโธ ตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโธ อุปาทานนิโรธาภวานิโรโธ ภาวะนิโรธาชาตินิโรโธ ชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชันติ เอวเมตัสสะเทวรัสสะทุกขคันทัสสะ นิโรโธโหติ อาติตังนานวาขเมยานาปฏิกังเทอนาคตังยาดาติตังมหินันตังหาปตัญญานาคตังปัจจุปันนันจโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอาสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุปรุหเย อาเจวะกีตมาตปังโกชัญญามรณังสุเว นาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัตุนา เอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัต
พระพุทธรูป อันนี้ก็อีกองค์หนึ่ง ที่อยู่ที่วัด
ตังตัง ตังเว ภัทเทกระโตติสันโตอาจิกเตมุนีติ
แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็อยู่ที่อินเดีย
ยันทุนิมิตังมังคลัญจา โยจามนาโคตตุนาสตโต ปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาศเมนโต ยันทุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโคตตุนาสตโต ปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังธรรมานุภาเวนะวินาศเมนโต ยันทุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโคตตุนาสตโต ปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาศเมนโต ทุกขปตาจนีทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปาลิโน เอตาวตาจามเมหิสัมปทังปุญญสัมปทัง สาเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยังทานังทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทังภาวนาภิรตาโหตุกัจจันตุเทวตาคตา สาเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาระหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพพโส อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
เอาใส่บาตรกันได้เลย
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก
เปิดบาตรได้แล้ว เอาญาติพี่น้องเชิญใส่บาตรกัน
อกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจ
ใช่ หายไปหลายปีเลยเนาะ
ครับไม่ได้มาสองปีครับ
อืม ใช่ ใช่ <chuckles> อันนี้ดูดีขึ้นกว่าเก่านะ
ดูดิอ้วนขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ เลย <chuckles>
อิ่มหนำสำราญ
อาใช่ๆ
อ้วนขึ้น
<chuckles>
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกร โน่นเลยครับ แดงข้าวนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตักบาตรได้เลย
นู่นไปหัวเรือน่ะ
แล้วก็แกงใส่ถุงมาป่ะ
ฝน ใส่ใส่
เอาข้าว
อาจารย์เอาไปที่ใส่บาตรที่อาจารย์
ตาเอ <laughs>
จ้า ไปใส่บาตรกันก่อนแล้วก็ ลูกชายตามหาเธอไม่ต้องเกี้ย
พระอาจารย์ เรียบร้อยแล้วครับพระอาจารย์จะฉันตอนไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวฉันข้างในเดี๋ยวฉันข้างในจะ ไปก่อนก็ได้อยู่
พอเลิกแล้วยังหลังคน